ล่าสุดทางด้านมดดำคชาภาน้ำตาไหล ฝากพ่อสุชาติกอดทิมพิธา หลังต้องโบกมืออำลาหยุดปฏิบัติหน้าที่สส วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้อง กรณีหุ้นสื่อไอทีวีของพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และมีมติตามเสียงข้างมาก เจ็ดต่อสอง มีคำสั่งให้ทิมพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสตั้งแต่วันนี้ จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งวินิจฉัย ต่อมาทิมพิธาได้กล่าวยอมรับคำสั่งศาลกลางที่ประชุมร่วมของรัฐสภา เพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองว่า รับทราบคำสั่งและจะปฏิบัติตามจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเป็นอื่น ขออำลาประธานรัฐสภา จนกว่าเราจะพบกันใหม่ ฝากเพื่อนสมาชิกในการใช้รัฐสภาดูแลพี่น้องประชาชน ผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม และถ้าประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทาง เหลืออีกครึ่งทาง ถึงแม้ผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคนช่วยกันดูแลประชาชนต่อไป เมื่อกล่าวจบทิมพิธาถอดบัตรประจำตัวสสของตัวเองวางลงบนโต๊ะ จับมือกับเพื่อนๆสสพร้อมชูกำปั้นท่ามกลางสสพรรคก้าวไกลทั้งหมดที่ลุกขึ้นยืนปรบมือให้ และสสพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่เข้ามาให้กำลังใจ ก่อนที่ทิมพิธาจะเดินออกจากห้องประชุม ล่าสุดทางด้านมดดำน้ำตาไหล ฝากพ่อสุชาติกอดทิมพิธา หลังต้องบอกโบกมืออำลาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสกลางอากาศ โดยทางด้านมดดำได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่า ฝากพ่อกอดทิม at ทิม underscore พิธา at move forward party dot official ให้แน่นๆด้วยนะ วันนี้ทิมทำหน้าที่ดีที่สุด เก่งที่สุดแล้ว หวังว่ามีคนอีกหลายล้านคนที่พวกเราและพวกเขาจะรอจนกว่าเราจะได้เจอกันใหม่